สำนักงานการวิจัยแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามผลสาธิตการใช้งานระบบตรวจสอบการบุกรุกตามแนวชายแดนด้วยระบบเซ็นเซอร์ที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 จังหวัดตราดครับ ที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ 182 บ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรองศาสตราจารย์ดร.ยงยุทธ แชล่มวงศ์ประธานคณะผู้ตรวจสอบทางวิชาการกลุ่มเรื่องสังคมไทยไร้ความรุนแรงปี 2566 และนางสาวสตกมลเกียรติพานิชผู้อำนวยการกองบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรม 2 เป็นตัวแทนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ลงพื้นที่ไปติดตามประเมินผลและร่วมสังเกตการสาธิตการใช้งานระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนด้วยเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติ โดยโครงการดังกล่าวนี้มีทางด้านของพลอากาศตรีจิรชัยผุดผ่องรองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมเป็นหัวหน้าโครงการนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ใช้โครงข่ายสื่อสารระยะไกลวัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติเอามาตรวจสอบความมั่นคงบริเวณช่องทางสัญจรข้ามแดนแล้วก็พื้นที่ชายฝั่งทะเลเพื่อความรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์นะครับแล้วก็จะมีการต่อยอดไปกับการตรวจวัดภัยทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย ทางด้านของพลอากาศตรีจิรชัยกล่าวบอกว่าการออกแบบวางระบบติดตั้งเครือข่ายสื่อสารสำหรับเฝ้าตรวจแนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรีที่มีสภาพเป็นภูเขา มีการลักลอบเข้าเมืองแล้วก็ขนสินค้าหนีภาษีเป็นจำนวนมาก ซึ่งระบบนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมแต่ก็อาจจะมีจุดอ่อนตรงที่จะใช้ในพื้นที่เปิดไม่ได้ผลจะใช้ได้เฉพาะช่องทางธรรมชาติและพื้นที่ที่มีภูมิประเทศใกล้เคียงกันนะครับ
เทคโนโลยีที่เราเอานำมาใช้และคัดเลือกมาก็คือ การตรวจจับความสั่นสะเทือนนะครับ บวกด้วยการจับความเคลื่อนไหวของบุคคล เพื่อเป็นการช่วยกันทำงาน ลดข้อผิดพลาดของการตรวจจับนะครับ และสามารถใช้งานในพื้นที่ยากเข้าถึงได้ในระยะเวลานานพอสมควร เพื่อลดปัญหาในการซ่อมบำรุงปฏิบัติบำรุงนะครับ โดยเทคโนโลยีนี้ตรวจจับการเดินผ่านของคน เราไม่ตรวจจับสภาพแวดล้อมที่เข้ามานะครับ สามารถคัดกรอง สัตว์ออกไปได้ กิ่งไม้หล่น หรือสภาพอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจะไม่มีผลต่อการตรวจจับนะครับ และเรามั่นใจว่าเทคโนโลยีนี้ตรวจจับคนได้นะครับ ที่ข้ามมาอย่างผิดกฎหมาย หรือข้ามออกนอก แนวชายแดนไปได้อย่างผิดกฎหมายนะครับ
ครับที่จังหวัดชลบุรีครับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีสืบทราบข่าวมานะครับว่ามีชาวเมียนมา หลบหนีเข้าเมืองมานะครับจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศแล้วก็แอบมาพักอาศัยอยู่บริเวณห้องแถวไม่มีชื่อแห่งหนึ่ง ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบครับมีคนมาอยู่ที่นั่นจริงๆนะฮะเป็นชาวเมียนมาจำนวนเยอะด้วย จึงได้กระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นพบว่าบางส่วนเป็นคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่อย่างผิดกฎหมายนะครับก็เลยเชิญตัวมาที่ตม.จังหวัดชลบุรีเพื่อจับกลุ่มแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเป็นคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต8รายเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยสิ้นสุดนะครับการอนุญาตสิ้นสุดหรือว่า overstay จำนวน2รายแล้วก็ดำเนินการปรับเจ้าบ้านที่ไม่แจ้งที่พักอาศัยของคนต่างด้าวภายใน 24 ชั่วโมงอีก 7 รายนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านบึงดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแล้วหลังจากนี้สำหรับ ชาวต่างด้าวที่เข้ามาอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องดำเนินการผลักดันส่งกลับนี่เป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ